กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่สิบห้าซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่ามันเยี่ยมจริงๆตัดมาที่จูเนียร์ที่เข้ามายังคุกของปีศาจและตัวที่อยู่ในนี้จะฆ่าปีศาจด้วยกันเองจูเนียร์เลยเข้าไปแล้วก็จะปล่อยแต่ว่าต้องกำจัดพวกคาคุเรนเจอร์ให้ได้นี่คือโฉมหน้าของมันมีสองตัวจูเนียร์เลยเล่นกีตาร์ต่อเป่าไปมีคนออกมาฮายาเมะซากุระซีลินชิวลิปรันซึ่งจูเนียร์สัญญากับปีศาจสองพี่น้องแล้วให้ทั้งห้านั้นล่อคาคุเรนเจอร์ให้ออกมาโดยทำยังไงก็ได้ให้ใช้เวทมนต์เรียกนักรบนินจาทั้งห้าก็กลายร่างแล้วก็ไปซึ่งจูเนียร์นั้นแค้นฝังใจพร้อมกับเล่นกีตาร์กลายร่างและฉากนี้ก็เป็นการอธิบายใช่พวกคาคุเรนเจอร์ก็อาจเดินไปติดกับทั้งห้านั้นกำลังเดินทางอยู่ เค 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 วิชานินจาลมพัดมาได้ไงวะขับตามป้ายจอดมันแปลกๆนะเป่าไปเดโกมารุก็วิ่งออกไปเฉยเลยกับดักแน่เลยเป่าต่อไปแล้วจ้าเป่าใส่พวกคาคุเรนเจอร์ต่อเหลือสองคนวิ่งตามดิตัดมาที่ทั้งสามซาสึเกะก็ติดต่อมาเลยวิ่งกันไปปาไปวิ่งเหยียบระเบิดเลยบอกซาสึเกะได้ขณะเดียวกันเซคานั้นก็ถูกจับโดนลากไปติดต้นไม้ซุริเมะที่ไปช่วยก็โดนจับ <laughs> กับร่างแป๊บหายไปละไตโซก็ไปช่วยถูกจับกระโดดไปมาแปลงร่างละทั้งสองก็สู้กันโดนลุมละรีบไปเร็วและมันคือสองพี่น้องชีเปาประลองฝีดาบกันก็แพ้ไปตามระเบียบโดรนเชนเจอร์ของซุริเมะก็ตกอยู่และตอนนี้ไซโซก็เหมือนกระสอบทรายชั้นดีเลยใช้เวทมนต์น้ำอ้าเจ็บจ้าจัดการละโดนจับตัวประกันว่ะและทั้งสองก็บอกว่าเป็นกลุ่มดอกไม้งามก็ต้องทิ้งอาวุธไปโดนเผากับร่างท่าไม่ดีละวิ่งดิเห็นเสื้อผ้าของทั้งสามและก็เห็นโดรนเชนเจอร์ซึ่งทั้งสามนั้นถูกจับตัวไปซาสึเกะก็บอกแผนของมันไปกลับไปตั้งหลักก่อนตัดมาที่รังปีศาจทั้งสามนั้นก็ถูกจับกลุ่มดอกไม้งามก็ได้ทั้งสองนั้นจัดการสองคนที่เหลือทั้งสองก็วิ่งอยู่อ้า หนีมาได้เปิดตัวเท่ๆกลายร่างแต่ทั้งสองนั้นก็ไม่แปลงร่างจิระยะที่เดินมั่วๆก็เจอกับสองพี่น้องเลยสู้กันแปลงร่างละข้าแต่เทพเจ้านินจาเวทมนต์ต้านเวทมนต์เลยโดนตัวเองโดนลุมละซาสึเกะที่เห็นก็จะไปช่วยแต่ถูกขัดขวางทันใดนั้นจิระยะก็แพ้ไปเลยให้ซาสึเกะหนีไปก็รีบวิ่งไปเลยพร้อมกับอาการปวดแขนแต่โดนดักเวทมนต์เกสรดอกไม้โดนเป็นชุดๆแล้วก็ระเบิดตามสเต็ปซาสึเกะก็ตกลงไป ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ที่กับแบงค์ได้หน่อยก็ไปกันด้วยแก้เด็ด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  บายฮะ